สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงรายเดือน โอ้โห มีนามีใจแล้วก็มีตังกันทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ เดือนเมษานะคะ และที่สำคัญเมษาเนี่ยเป็นดวงของดวงเมืองกันด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเดือน เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราจะต้องโปรเทคดวงของเรามากๆ และเป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราจะต้องมีแนวทางการดำรงชีวิตนะคะ ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดีนะคะ แต่ก่อนที่แต่ละวันจะได้รู้ดวงชะตาแบบวาบกันแบบจุกๆเต็มๆกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็ได้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ปุ่มนะคะ เพิ่มเพื่อน เม้น บันทึกคลิป กดแชร์ กดแชร์ อย่าลืมร่วมกันนะคะ ส่วนวิดีโอเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่ามีของขวัญใต้คลิปก็อย่าลืมกดกันได้นะ หรือว่ากดเม้นกันก็ได้นะ พี่ซันไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะคะ ขอแค่มาร่วมเม้นกัน มาร่วมสนุกกันนะคะ เปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภก็พอกันแล้วจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ จะได้รู้ว่าเมษานี้จะเป็นยังไง แต่อย่าลืมนะคะ เมษาอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าดวงเมืองเป็นเดือนของดวงเมืองด้วย มันก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวเล่าเรื่องนะคะ ว่าดวงชะตาคุณจะเป็นเยี่ยงไร ที่สำคัญนะคะ เป็นการแรนดอมสุ่มนะคะ จะเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่การันตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ เห็นแพลตฟอร์มไหนติดตามแพลตฟอร์มนั้นๆไปนะจ๊ะ มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดวงประจำเดือนเมษา ดวงประจำเดือนเมษาได้แก่โป๊ะโอ้สองไม้เท้านะคะ เดินทางเก่งนะคะ แปดถ้วยนะจ๊ะ มีอะไรปิดบังกันหรือเปล่า Queen Sword นะคะ ทำงานค่ะ แล้วก็ทำงานอย่างเดียวค่ะ โอ้ สามดาบ เจ็บจิ๊บจิ๊บนะคะ เป๊ะ แปดไม้เท้านะคะคนที่เกิดวันพุธนะคะ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ห้าคะแนนจ้า อย่างแรกนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้โฟกัสในเรื่องของการทำงาน ทำงาน และก็ทำงาน หายใจเข้าออกเป็นงานอย่างเดียวเลยนะคะ อย่าไปสนใจใครนะคะ Don't care don't worry นะ และที่สำคัญใครที่เกิดวันพุธที่มีเรื่องความรักที่กำลังปิดบังซ่อนเร้น หรืออาจจะไปแอบชอบคนมีเจ้าของก็เป็นได้นะคะ คุณจะต้องระวังนะคะ มีอะไรคุณต้องบอกนะ เพราะไพ่แปดถ้วยคือไพ่ของการเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบไปกินน้ำใต้ศอกคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้บอกกล่าว สอง อาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วมาจีบคุณก็เป็นได้ แล้วถึงเวลาคุณอาจจะรู้สึกปันใจปุ๊บ เสียใจเลยจ้า ใครที่เกิดวันพุธนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ถ้ารักใครชอบใครจะต้องดูไปเรื่อยๆก่อน อย่าเพิ่งเสียตัวและเสียกายนะคะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวคุณก็จะเจ็บจี๊ดกลับมา ใครเกิดวันพุธบอกได้เลยว่าชีพจรไม่อยู่กับที่ใครที่มีโอกาสที่ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือทำงานต่างจังหวัดถือว่าอยู่ในหมวดที่ดี และอย่างที่พี่หมอซันบอกไปนะคะแปดไม้เท้าควีนถือไม้เท้าคือไพ่ของการทำงานหาแต่เงินและอย่าเพิ่งไปโฟกัสและสนใจใคร คนที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืนพิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะคะ ว่าทำงานทำงานทำงานและได้เงิน เน้นย้ำ keyword นี้เลยทำงานและได้เงินนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธอย่างที่บอกนะคะ ว่าความรักอาจจะรู้สึกว่าไปกินน้ำใต้ศอกคนอื่นนะคะ อาจจะยังไม่ได้เจริญปัญญาเนาะให้ signature คนเกิดวันพุธให้เติมน้ำมันตะเกียงเทียนดวงประทีปอะไรที่เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าหรือว่าชำระหนี้ส่งให้คุณทำนะคะ อย่าลืม keyword สำหรับคนเกิดวันพุธทำงานโฟกัสและได้เงินนะคะ วันนี้นะคะพี่หมอซันก็ไปกันก่อนนะคะ อย่าลืมอยากดูดวงส่วนตัวพิมพ์มานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย